ตัวนี้มันคือ FFU ครับ ก็คือ Fan Filter Unit เอาไว้ใช้สำหรับ
อ๋อ
ทำให้ห้องเป็น clean room โดยที่เราจะมีแผ่นกรองก็คือมี HEPA นะครับ อยู่ HEPA จะใส่ไว้อยู่ตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับผม
อ่ะ อ๋อ สวมต่อลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้ครับ จะเป็นทางด้านดูดปูนลมผ่าน แล้วก็อัดผ่านเข้ามาผ่านตัว
อ๋อ
HEPA แล้วก็เข้าไปในห้อง เพื่อทำให้ห้องเป็น clean room
มันใช้ในตัวอย่างเช่นอะไรมั่ง
โรงงานอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กโทรไลต์อุตสาหกรรมโรงงานยาแล้วก็โรงงานที่เอาไว้ที่ต้องการความสะอาด เช่นโรงงานถุงมือห้องพยาบาลห้องผ่าตัดได้หมดครับ เป็น fan filter เพื่อเพิ่มลมปริมาณลมให้สามารถ
อ๋อ ฟอก
ฟอกอากาศนะหลังจากที่จ่าย
อ๋อแล้วอย่างนี้เขาจะตรวจวัดยังไงว่ามันจะได้ไม่ได้
อ๋อพอดีมันมี port test มาให้ครับ
อ๋อเหรอครับ
นี่ครับ port test
อ๋อนี่
เราสามารถปล่อยตัว POT เข้าไปได้ครับแล้วก็สามารถสแกนวัดฝั่ง
อ๋อ
HEPA ได้
ว่ามัน leak ผ่านมาหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับว่ามัน leak หรือเปล่า
อ๋อ
เราโมมาอย่างดี
อืม
นะ modify มาอย่างดีสำหรับงานที่ต้องการ test นะฮะ
ครับ
test ไม่ผ่านยินดีเปลี่ยนครับ เป็นมอเตอร์ที่สามารถปรับ speed ได้
รับไฟ AC ได้ไหม
รับไฟ AC อยู่แล้วครับ ตัวนี้เป็น AC ต่อผ่านตัว
อ๋อ
load dimmer สามารถทำให้ลด speed มอเตอร์ได้
ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ติดต่อที่คุณชนะชนได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ที่ข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวฝากเบอร์คุณสายันดีกว่า